ต้องบอกเลยนะคะว่าเรื่องผู้หญิงนี่
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้จริงๆสามารถตัดขาดพี่น้อง
อันนี้ตัดสินกันไปเลยใบเดียวใครแต้มเยอะกว่าชนะ
เขาซ้อมแล้วนะ
น้อยน้อยสุดสาม
Daddy don't know mama's getting hot. Got her bills to drop. Doing something unholy. Brand new bag.
Say hey, hey, hey.
กราบสวัสดีพี่บอดี้ของ Ozrealman ทุกคนค่ะ
Say hey, hey, hey.
โอ้เรียกร้องกันมาเยอะมากๆเลย
ใจดีใจ
บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออกหน้าออกตาวันนี้จะมีผู้หญิงมา
เฮ้ย
เออจำน้องฝ้ายได้ปะล่ะ
ได้ดิ
You can touch the sky, but you ain't got shit on me.
เป็นผู้หญิงแบบมันใหญ่ๆไม่ได้ใช่ไหมมึงเนี่ย
อะไรคะ
เดี๋ยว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 
ทำอะไร
ออกนะออกตา
ไปทายาไป
ไม่ได้มาคันคันกีเลยเนี่ย
เดี๋ยวเราเนี่ยจะมีการเล่นเกมกันสักนิดสักหน่อย แล้วใครชนะเนี่ยจะได้ไปเดทกับฝ้ายแต่ว่าก่อนที่เราจะไปเจอสาวๆกันนะคะ วันนี้เรามีเสื้อ Ozrealman แจกทั้งหมดสิบตัวด้วยกัน
สิบตัวครับ
Say hey, hey, hey. Say hey, hey.
เพราะว่าคลิปนี้เรามีผู้สนับสนุนใจดีนั่นก็คือโป๊กเกอร์และดัมมี่นั่นเองเป็นเกมออนไลน์มือถือนะคะ เป็นเกมที่สามารถเล่นได้ฟรี และก็อีกอย่างหนึ่งคือมีพวกมินิเกม
มินิเกมมากมายทั้งเสือมังกรทั้งสล็อตผลไม้อะไรไปเล่นได้เลยเล่นไม่เป็นเขามีสอน
ใช่เขามีระบบสอน
ใช่มันเล่นง่าย แล้วเล่นไม่เสียตังค์เล่นฟรี
แล้วช่วงนี้ได้ข่าวมีช่วงแบบเป็น
เขาเรียกทัวร์นาเมนต์กิจกรรมของอินฟลูเอนเซอร์มากมายนะครับอย่างเรานี่แจกเสื้อสิบตัวต้องดูคลิปนี้ให้จบนะครับถึงจะรู้ว่าเราแจกยังไงแล้วก็ก่อนจะไปเล่นเกมไปเดทกับสาวกันโหลดเกมนี้ก่อนนะครับพิมพ์ไปเลย poker online alchemy cards ครับนี่ครับขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีด้วยครับกดโหลดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยครับขึ้นให้แล้วครับ
ง่ายๆง่ายๆ
ง่ายเลยโหลดเลยครับ
ก็คือเกมนี้นะคะมีให้โหลดทั้งในระบบของ Android กับ iOS เลยทีเดียว
ฟรีด้วยไม่ใช่การพนัน
อ่ะตอนนี้เรามีครบแล้วไม่ว่าจะเป็นเกมเป็นสาวนะคะแต่ว่าเรายังไม่ให้เห็นนะคะว่าสาวเนี่ยสวยแค่ไหนนะคะเดี๋ยวเราไปเล่นเกมโป๊กเกอร์กันเลยดีกว่าป้า
ไป
เกมแรกนะคือเกมโป๊กเกอร์เดี๋ยวเราไปดูกันไป
บอส
อะไรอ่ะ
บอสไม่มีเฮียเลย
ฮะอ่ะมีคู่
อ่ะมีหกคู่หนึ่งโอเค
ข้าก็มีคู่คู่อะไร
อ่ะมีสิบคู่หนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ย
เก็บไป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 อายเขา
เอาเอียงวะ โอ้โห
ฟาด
ไอ้สัตว์
ฟาดฟาด
โอเคนำไปแล้วหนึ่งแต้มแจกไม่ดีแจกไป
แจกไปเนี่ย
อย่าไปยุ่ง
ไปให้มันตกแท้
เฮ้ยคนอื่นตกกันเบา
มืออย่างหนัก
ได้ยินเสียงป่ะ โอ้โห
อืม
เล่นไปงี้เอาเข้าไป
ไอสัตว์บอลอีกแล้วไม่มีเหี้ยเลย
ไอ้สัตว์
มีไหม
ไม่มี
เซ็ตกู
อะไร
ไหนอ่ะ
เฮ้ยมีคุ้มก้าเว้ย
กูกาวเว้ย
เฮ้ย
ได้บักคนเมี่ยง
โดนแน่โดนแน่
คนเมี่ยง
อะไร ไอสัตว์
สีไง
สีไหน
สีหน้ามึงอ่ะ
สำรานกินไปตอนนี้
โอ้โห
บอกแล้วเซ็ตกูเซ็ตกู
อะไรวะ
อ่ะเดี๋ยวเราจะแข่งอีกตาหนึ่งใช่ไหม
ตาหนึ่งแล้วก็เราตัดสินกันจะตัดสินกันด้วยดัมมี่ต่อไป
นี่เสมอเสมอแล้วนี่
กูเปิดกูมีหนึ่งคู่ตานี้
เฮ้ย
เฮ้ย
กูสิบด้วย
กูก็เปิดกูมีคู่เจ๊กด้วยไอ้เจ๊กแม่
อ๋อนี่
น้อยกู
เสียใจนะจ๊ะ
โถยัยเข้
โอ้ยเจ๊แค่เสียใจด้วย
กูแยก ทำไม
ไม่มีคู่
ผมมีตองหก
เสียเวลาจริง
เวลามึงจริงๆ
พี่สำรานชนะเกมแรกนะ
เรื่องดวงจังไรเนี่ยเขาเท่านั้น
ดวงนาริวปถัมภ์
กู
ให้เขาไปเถอะ
ต่อไปตัดสินกันที่ดัมมี่
สรุปผลคะแนนนะคะเกมแรกพี่สำรานนำไปแล้วนะ
เปิดมาเปิดมาเปิด
โอ้ย
มึงก็เปิดแน่
มันไม่ต้องลุ้นขนาดนั้น
จ้างมาเปิด
เฮ้ย
ทิ้งนะ
บอก บอกเล่นไม่เป็นจะทิ้งหัว
กูเก็บไว้เกิดข่าวหน้าดิ
จะเกิดแต่หัวค่ำเลยเหรอจ๊ะ
เย็นนี่จริงจัง
เถอะ เนาะ
ไอสัตว์แค่นี้
อ๋อเธอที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 
มัวตะกีด
เธอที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 
มัวตะกีด เฮ้ยแอบดูอ่ะ
เรื่องของกู
ตีงูอ่ะ เกม
เอาไป
อ้าวเกิดไปเจ็ดแปดเก้า ไพ่ไม่ดีเอาซะเลยณวันนี้นะ
กูจะให้คนเอาหัวไปเกิด
คืออะไรวะ
เกิดอยู่แล้ว
เฮ้ยมึงอย่าฟ้าว
ข้ามรอบข้ามรอบข้ามรอบ ข้ามรอบ
ไอ้เหี้ย
ข้ามรอบ
เดี๋ยว
มือลั่นมือลั่น
ตบกูแว่นมาตายเลย
ข้ามรอบ
มึงยานบ่ได้เกิดบ่
เออ
มึงไม่ได้เกิดแล้ว ให้กูจัวกัน
เออ
โอ้โหสัตว์เอ้ย
นี่นี่ในคาสิโนยิงกันแล้ว เมื่อกี้มีใครยิงกันเหรอวะ
ไอ้เหี้ยแว่นหลุดมาเงี้ย
มึงอย่าฟ้าวมึงอย่าฟ้าว
แล้วตบเขาแล้วก็ไม่เกิดไม่เลยเหรอ
ไม่เกินไม่เกินมันไส้
กูเกิดแม่งมันไส้
อ้าวเหี้ยเลยทีนี้
เก็บหมดเลย
เอาไป จบเกมครับ
นี่เอามาดูดูดูเร็วดูเร็ว
ดูนะดูนะดูนะ
ดูเร็ว
เออ
ฝาก
นี่ฝากแจ็ค
นี่นะ ฝาก
ฝากแปด
ตองเก้า
ไอ้ไม่ใช่ตองเด็โฟร์
ความสี่ครับ หมดมือครับ
ใช่
เย้เค
เขาไม่ยอมจริงๆเขาเรื่องนี้ฮะ
ตอนเนี้ยมีคนชนะสองคน
อ่า
อ่ะจบกันที่เกมเสือมังกรไปเลยเปิดคนละใบ
ต้องบอกเลยนะคะว่าเรื่องผู้หญิงนี่
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้จริงๆสามารถตัดขาดพี่น้อง
อันนี้ตัดสินกันไปเลยใบเดียวใครแต้มเยอะกว่าชนะ
เขาซ้อมแล้วนะ
น้อยน้อยสุดสามมากสุดสองนะ
ใบเดียวจบไปเลยดีกว่า
จบไปเลย
โอ้โหตายแล้วนาย ตายแล้ว
โอ้ย
สาม สองหนึ่ง
ควีนเวล
โอเคครับงั้นผู้ชนะที่ได้ไปเดทกับสาวก็คือ
Say hey hey hey.
อ่ะเดี๋ยวเราให้เบสพา
ไปแต่งตัว
เจ้านายไปแต่งตัวกันไป
Daddy don't know mama's getting hot. Got her bills to drop. Doing something unholy. Brand new bag.
เชิญครับ
เชิญครับ
ไอ้น้องไปสู้ดิ
เออ
เฮ้ยเฮ้ยมาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ย
มาไหนครับ
มึงขี้ข้าเนี่ยนั่งตรงนี้นั่งนี้
มึงไม่
กูจะขึ้นรถ
มึงไม่น่าเล่นแพ้มันเลย
กูจะขึ้นรถ
มันกลางขนาดนี้
นั่งลงดิ
เชิญครับท่าน
กูจะขึ้นรถมึงก็นั่งลงดิเออ
นั่งยังไงครับท่านท่านก็ทำให้ดูนะ
ก้ม
อ๋อ
โอ้ยสัตว์
บันได อ๋อ
มึงดูไว้นะมึงดูไว้นะ
ดูมันชนะ
มึงดูไว้นะ
เฮ้ยเราไม่เปิดแอร์เหรอเฮ้ย
ครับท่านครับท่าน
ไปเปิดแอร์ดิ
คนขับรถไปแล้ว
เร็วหน้าที่เลยนี่หว่า
เรียนเชิญนายท่านรอสาวสักครู่นะครับโอ้โห
คุณผู้หญิงมาแล้วครับ
คุณผู้หญิงมาแล้วครับ
เชิญครับ
เชิญครับ
แค่สบตาของฉันแล้วเราจะไปด้วยกัน
โอ้โอ้ มามา
พูดทำเหี้ยอะไรวะ
เราทำไม เดี๋ยวแนะนำก่อนนะครับคุณฝ้าย
ค่ะ
วันนี้คู่เดทของคุณฝ้ายนี่คือเขาชนะเกมมาระดับพันล้านครับเขาเลยได้คุณฝ้ายเป็นคู่เดทวันนี้ต้องยอมเขานิดนึงนะครับตามใจเขานิดนึงนะครับ
ยอมยอมยังไงบ้างคะ
เขาอยากทำอะไรต้องให้เขาหน่อยนะครับ
โอเคค่ะ
จะทำอะไรบอกเขาไปก่อนอันดับแรกที่ว่าจะทำอะไรอะไรนะ
อ๋อบายบาย
บายบาย
บายคืออะไร
บายบาย
ก็แค่จับจับลูก
เบาเบา
เบาดิเบาเบา
เฮ้ยไอ้น้องเอ้ยน้ำมาดิ
ก่อน
เบื่อพวกขี้ข้านี่ว่ะ
คุกเข่าคุกเข่า
คุกเข่าคุกเข่าตำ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 
ช้าท่านช้าช้าไม่ทันใจ
ขอบคุณท่านผู้หญิงครับ
ช้า
อ่ะเดี๋ยวเสิร์ฟให้ค่ะคุณผู้ชาย ขอบคุณค่ะ ต้องต้องเกี่ยวแขนกันด้วยไหม
เกี่ยวแขนหน่อยไขว้มือหน่อย
นะ
ชิมก่อนเหรอชิมก่อนเหรอ
ไม่มีพิษครับเดี๋ยวให้เขาตาย
ตายแล้วมีความสุขที่หายเป็นมันเป็นมันเฮ้ยโอ้โห มึงตบไปหูหรือกูเนี่ย
หมันไส้อะ
อย่าไปทำท่านเขา
มึงก็ให้กูกินก่อนดิ โอ้ยบักคุ้ย
อะไร
เฮ้ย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 
เฮ้ยใครให้มันชนะ ตัวเนี้ย
เดี๋ยวพี่ชาติออกรถยิ้มยิ้มเสิร์ฟได้เลยเสิร์ฟอาหาร
อ๋อ ไปครับท่าน
เชิญครับเดี๋ยว
ไอ้เหี้ย
ขอโทษ
โชเฟอร์ โชเฟอร์ โอ้ยมึงดูหน้าแขกกูสิเนี่ยโชเฟอร์
เขาไม่นิ่มเลย
มึงขับรถอะไรวะ
กูละเมิดคำสิบอกกับสูนะบอกเลย
อุ้ยเริ่มหมดแล้วค่ะท่าน
เดี๋ยวครับท่าน
อ๋อไม่ต้องค่ะไม่ต้องค่ะไม่ต้องค่ะ ฝ้ายมีผ้าวิเศษค่ะ
ออกมาจากตรง
ออกมาจากไหนเนี่ยเมื่อกี้
ออกมาจากตรงนี้ค่ะอ่ะเช็ดเช็ดตรงนี้ก่อน
โอ้ยมีความสุขก็ล่ะเขาอ่ะเนี่ย
มีเค้กอีกไหม
มีเค้กเขาจะมาทำอะไรจะมาทำอะไร
อยากทาบ้าง อยากเลิกเค้ก
ไม่เกี่ยว มึงจะตายก็ไม่เกี่ยว อันนี้มันวันของเขาเขาชนะมึงเล่นไพ่แพ้
อ๋อตรงนี้นั่งก่อนจ้า
โอ้ยตาตาตา ขอให้เมียมึงดู
ขอให้เมียมาเห็น
คลิปนี้ต้องแท็กให้ถึงที่
อ่ะไปเลยค่ะโชเฟอร์ไปร้านอาหารเลยค่ะที่จองเอาไว้ค่ะตอนนี้ตอนนี้ผ่านผ่านผ่านมาประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้ว
มีความสุขไหมมีความสุขไหม
มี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 หลายหลายโอกาสอย่างนี้ไม่ได้มีบ่อย
ๆก็อาจจะมีครั้งเดียว จะตายนะ
ๆเฮ้ยลงลงไปเคลียร์พื้นที่ดิ
เรียบร้อยครับ
เชิญครับท่านท่านเดินได้ไหมครับคุณมันเลอะ
ผ่านไปเลยได้ไง
มึงผ่านไปเลยได้ไงทำไม เอาอาหารเรียบร้อยแล้วใช่ไหมอาหารน่ะเฮ้ย
ครับ
ในร้านหรูกูอะทำไมเป็นร้านกระจอกกระแจ๊กเนี่ย
กระจอกบอกร้านกระจอก
พูดกระจอกกระ พูดอะไรกระจอกกระแจ๊กไอ้พี่โจมันว่าร้านเรากระจอกกระแจ๊กเว้ย
เฮ้ยไม่เกี่ยว พี่โจ
นี่มันนี่มันร้านเดียวในซอยที่อร่อยที่สุดแล้วนะ
เนี่ยเขา
มันบอกกระจอกกระแจ๊กอาหารไม่อร่อย
คนสี่หมื่นกว่าคน
ดูมันพูด
นี่สรุปไฟฟ้ากูหาตีนใช่ไหมเนี่ยมันบอกพี่ผมไม่เกี่ยวพี่ผมไม่เกี่ยว
พี่มันดูถูกร้านพี่อ่ะ
เฮ้ย โอ้โห แล้วที่สั่งนี่มีอะไรบ้าง
ก็มี
เชิญครับ
เออ
เจอ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไอ้ตัวนั้นออก ตัวนั้นก็ลิ้มก็เหลี่ยม
ไปยุ่งอะไรเขา
บริการ
มึงไปอยู่บนรถไปหน้าที่ของมึง
มึงอยู่ไหน
รถรอเย็นๆตัวนี้นี่เค้กไหลหรือเหงื่อแตก
กูบอกแล้วอย่ามาเล่นตอนร้อน
เค้กไหล
เค้กเค้กไม่ได้แดกสักค
นี่แหละครับ
เป็นไง อร่อยไหมครับท่าน
อร่อยครับอร่อยมากเลย
ดีกว่ากินกับเมียไหมครับ
ดี
ดีกว่าเยอะเลยฮะ
มึงอย่าย้ำนี่
น้ำซุปไหมคะ
น้ำซุปน้ำซุป
โอ้โห
เป็นไงท่านสำลักความสุขสำลักความสุข
โอ้ย
คอทองแดงคอทองแดง
โอ้ตายตายตาย
อะไร ไอ้เหี้ยกระเพาะ
ท่านครับอย่าตะกาศสิครับ
ไอ้ไหมคะ
ไม่เป่าก่อนแล้วครับท่าน
อีลาครับพวกเราเนาะ
แหมมันขยี้มันคืนเลย
ไม่มีในบท เฮีย
เป็นมื้อที่อร่อยที่สุดในโลก
เสียงต้องน้ำเต่าด้วย
อ๋อเขาไม่คล่องคอครับเขาเขากินข้าวติด
น้ำซุปร้อนๆนะคะท่าน
นี่นี่ไม่ได้เลยนี่นี่ต้องคอยดู บริกร
เฮ้ยมึงแกล้งท่านทำไมเนี่ย
เดี๋ยวกูเป็นในใจกูเป็นนานเลยกูเป็นที่ข้า
มีความสุขขนาดไหนอ่ะพอเราไม่ได้เล่นนี่เขาได้จริง
เรื่องจริง
เขาชนะเกม
มีมีความสุขที่สุดในโลก
ทำไมพวกนี้ยืนดูแบบเช้า
มีปืนยิงตายห่าแล้วเนี่ย
แล้วเขาเขามาชิดๆหรอเขามาชิดๆแน่ๆ
อย่าอย่าอย่า
อย่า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 แสดงอาการกรุณาอย่าแสดงอาการ
ทีละไอ้หอมแก้มจะฟอดด้วย
เฮ้ย
เดี๋ยวท่านลองหลับตากันนะคะ
เอาเอาเลยบอก
เอาเลยเอาเลยจ้ะ
หลับตาสิ
สองสาม
ไอ้เหี้ยกูว่าไม่ใช่ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยโอ้โหไอ้
หน้าหวานนะหน้าหวาน
แม่งบวชมา ไอ้เหี้ยมึงเป็นโควิดเนี่ยมึงอะฮะ
ไม่มี
โควิดโควิด
ไม่มีไม่ได้เป็นไม่ได้
ไอ้เหี้ยเต็มปากเลย
ท่านรังเกียจเหรอครับ
เออ
ต่อไปนี้จะมีแต่ความสุขความสำราญแล้วครับท่าน
โอเคเต็มที่เลยนะ
ต่อไปนี้นะครับ โรงแรมห้อง วี ไอ พี Luxury เราเตรียมมาให้ท่านแล้วครับ
อีกกี่นาทีถึง
สองวันสองคืนครับอยู่กับน้องเขาไม่ต้องออกมาเลยครับ เมียท่านจะว่าไหมครับเมียท่าน
ฮะ อย่าไปพูดถึง พูดถึงจะเพี้ยอะไร โอ้โห อะไรอย่ามาเล่นเด้อกูเอาอีหลีเด้อ กูเอาอีหลีเด้อเฮ้ยโรงแรมมาอยู่ไกลยังวะ
โอ้ใจเย็นๆ
ฮะไม่ไหวเลย ไม่ไหว
อันนี้เรื่องจริงกันในบทครับ
เรื่องจริง
ชอบไหมครับท่านชอบไหมครับ
โคตรมักเลยโคตรมักเลยโคตรโคตรมักเลย
เดี๋ยว โคตรมัก โคตรมัก โอ้เรียกโคตรมัก
บึ้งบึ้ง
โอ้ย
บึ้งบึ้งตะเข็บเลยว่ะ
บึ้งตะเข็บด้วย
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าเดี๋ยวไปที่นู่นได้ดูอยู่แล้วครับ
ดูก่อนจะดูก่อน
โคตรมัก
โคตรมัก
คุณฝ้ายโทษทีนะครับงานหนักเลยนะครับวันนี้
อุ้ย
อะไรครับ
พี่คะจอดเลยค่ะ
ทำไม
ทำไมครับยังนะ
มันหนูหมดเวลาแล้วค่ะเขาจ้างหนูมาแค่นี้จอดเลยค่ะพี่จอดเลยค่ะ
แล้วไม่รักเขาเหรอครับ
เอาขอตัวแล้วก่อนนะคะพี่สวัสดีค่ะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่
เดี๋ยว
บิกินี่อะไร
เดี๋ยวลาเดี๋ยว
บิกินี่ไม่มีแล้วค่ะพี่เขาจ้างหนูมาแค่นี้ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ไอ้ควายช้าช้าเองสมหน้า
เพราะพวกมึงนี่แหละ
ตัวจะอ่อยเหี้ยเลยสมน้ำหน้า
ไอ้เหี้ยนี่ก็ลีลาจังเลย
ไม่ก็เขานะขับรถ
จะถึงโรงแรมโอ้ไอ้หัวควายขับรถควายอะไรของมึงไอ้สันฟานเหี้ย
ขับรถจ้านะพี่
อะไรวะ
นี่ผมให้โอกาสพี่เต็มๆเลยนะ
แล้วแล้วเดี๋ยวแล้วทำไมเวลาว่างอยู่รถไม่ทำไปก่อนล่ะ
ก็ไอ้นี่จะพาไปโรงแรมไง
ถึงแล้วจะได้มอมอ
เนี่ย เนี่ยอยู่ในรถเนี่ยแล้วมึงเดี๋ยวพวกมึงก็แจมมากู
กูยืนขึ้นเลย
มันมีกล้องแจมเหี้ยอะไร
แจมเหี้ยอะไร
แล้วแล้วมีแล้วคิดแล้วว่าพวกมึงจะอดได้
กูไม่แจมกูไม่แจม
ไม่จะอุจจาระมันจะสิบแปดบวกมันต้องถึงโรงแรมก่อนพอพออดอดอดเนี่ยดัมมี่อะไรโง่
โง่โง่ป่ะเนี่ยเรียกตีโง่
ดัมมี่โง่ป่ะโง่โง่อดอด
กลับบ้านกลับบ้านพี่
กลับบ้านเลย
กลับบ้าน
เลิก
แล้วกลับไปเล่นเกมที่บ้านดีกว่าไปดีกว่าค่ะไป
มาฝึกให้ชนะชนะพี่สำราญ
เดี๋ยวกูจะเอามั่งเดี๋ยวก่อน
โป๊กเกอร์รอบหน้าไม่ยอมแล้วกลัว
เราเราเกทับไปก่อนเลยเราเรามั่นใจ
all in เลยปะล่ะ
เอาเรา all in เลยทอเรา all in อ่ะปึ๊บนี่
ล้างเลย
เราเล่นแบบเราเล่นแบบนี่วัดใจวัดใจเห็นไหมเห็นไหม
เลยได้ตังค์ตกหมดเลยเป็นไง
โดนหลอกโดนหลอก
โอเคครับเกมนี้นะครับ poker online alchemy cards นะครับทุกคนโหลดฟรีเล่นฟรีนะครับอย่าลืมสนุกมากแล้วก็นี่อย่าลืมไปลุ้นเสื้อ Ozrealman สิบรางวัลนะครับสวยหมายถึงอะไร
เสื้อ
แล้วเมื่อกี้
โคตรมัก
ไม่พ่อเลยได้ปะอยากกระทืบคน
ไม่ไม่ได้มีแค่ของรางวัลจากเราช่องเดียวอินฟลูเอนเซอร์มากมายเข้าไปดูกันได้ครับอย่าลืมครับโหลดเลยครับ poker online alchemy cards ครับ
โหลดกันเลยครับ
โหลดได้เลยที่ลิงก์ใต้คลิปครับ
นี่เลย
ไม่ไม่ใช่เกมพนัน
ไม่ใช่เกมพนันเล่นฟรีเดี๋ยวใครได้เสื้อตัวนี้นะเอามาอวดเราหน่อยใส่ใส่มาอวดเราหน่อยแล้วก็แท็กมาใน Facebook หรือส่งมาใน
รับประกันได้ว่าไม่มีขาย
ก็ได้เออ
มีตังก็ซื้อไม่ได้
ใช่ใช่มีตัง
ผ้าอย่างดี
ใช่
เนื้อเนื้อเนาะ
เนื้อน้องเป็นไงโคตรมัก
ไปครับพวกเราไปโหลดเกมนี้มาเล่นครับ
ไปครับ
ไป
เจอกันครับสวัสดีครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับ